สวัสดีครับอยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาชม เหล็กน้อย ส่งของนะครับวันนี้ สวัสดีวันที่หนึ่งมกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ้าว ที่นี่ไม่ได้หยุดเลยนะครับเลย ลูกค้าสั่งของตั้งแต่เช้าเลย นะหลายเจ้านะครับเลย เหลืออีกสองเจ้านะครับ อ่าหลายๆคนก็ ฉลองปีใหม่นะครับเมื่อคืน ครับ แต่โซนทางนี้นะครับนี่ ช่างไม่ยอมหยุดงานนะโอ้ อ่ะ ขนาดฉลองปีใหม่เสร็จแล้วก็ตื่นมาทำงานต่อนะครับ ถือว่า ดีครับดีครับ ทำงานหาเงินนะครับหาเงินนะครับช่าง ลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพนะครับก็สั่งของเยอะเลยนะครับก่อสร้างนะครับ ต่อเติมนะครับต่อเติม วันนี้เหล็กออกเยอะเลย วัสดุก่อสร้างนะครับพวกอิฐหินปูนทรายนะครับแล้วก็เหล็กนะครับ ยอดเยอะอยู่นะครับ นี่ก็ เมื่อคืนก็ฉลองจนถึงตีหนึ่งตีสองนะครับ เข้าดาวนะครับ ตื่นมาก็ต้อง เปิดร้านเหมือนเดิมนะครับลูกค้ามารอเยอะเลยนะ ลูกค้าสั่งของตั้งแต่เช้านะครับจนถึงตอนเย็นนะ ส่งเรือส่งนะครับ
แล้วนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาบัตรที่บ้านเนี่ยบัตรประชาชน
ส่ง อ่ะ ราคาเหล็กน่าจะขึ้นนะเห็น ทางเอเย่นบอกนะครับเหล็กน่าจะขึ้นปีใหม่นะครับแต่ว่าผมก็สต็อกไว้พอสมควรนะครับไปขายนะ นี่ครับเหล็ก เหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะครับ เหล็กกล่องกัลวาไนซ์อ่ะ ขายดีครับเหล็กกล่อง กัลวาไนซ์ ครับปีหกแปดนะครับมันหมานนะครับมันหมาน วันที่หนึ่งมกรานะครับดู คิวยาวเลยนะ ลูกค้าสั่งของเยอะ ก็จะเปิดร้านเดียวนะในโซนนี้นะครับวัสดุก่อสร้างในอำเภอน่าจะหยุด หยุดสามวันนะ เราไม่ได้หยุดนะครับ ไม่ได้หยุดเพราะว่าช่วง ค้าขายนะครับช่วงนี้แหละช่วงปีใหม่นี่แหละนะ เพราะเรารู้ว่า ลูกค้ามาจากกรุงเทพเยอะนะ เพราะว่าโซนนี้ลูกหลานก็จะไปทำงานที่โรงงานนะครับทำงานโรงงานกรุงเทพ ชลบุรีนะ กลับมาก็ได้โบนงโบนัสมาแล้วก็อยากมาสร้างบ้าน ให้พ่อให้แม่นะครับ ก็มีเงินคนละก้อนนะครับมาก็ มาสั่งของไว้นะครับสั่งสั่ง มากับช่างนะครับสั่งเสร็จก็ ไปส่ง นะ เพราะว่า คนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านไม่รู้จะ อ่าสั่งยังไงนะครับทำแบบไหนนะครับ เงินไม่มีก็ต้องรอลูกหลานกลับมานะครับ จากกรุงเทพ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับก็เลยได้ ส่งของทั้งวันเลยนะ ช่างก็ได้งานทำนะครับเราก็ได้ขายของนะ เศรษฐกิจก็ จะได้คึกคักนะครับสำหรับโซนบ้านเรานะครับ ก็มีแต่โซนโซน ญาติพี่น้องกันนะครับช่วยๆกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันที่หนึ่งมกรานะครับก็ ก็ให้ทุกคนนะครับรวยๆนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ ใครคิดจะทำ สิ่งไหนก็ให้ประสบ ความสำเร็จนะครับในทุกๆด้านนะครับ ของผมก็ถือว่าอยู่ตัวแล้วนะครับสำหรับฟาร์มเจริญทรัพย์ โอ้เสียงแหบนะครับ ก็มีงานรับเหมาสร้างบ้านนะ ก็วิ่งหลายที่อยู่แล้วก็งานรับเหมาถมดินนะครับ ในโซนอีสานนี่แหละนะครับไม่ได้รับ รับเฉพาะคนที่ รู้ใจนะครับทำงานให้กับ คนที่เราโอเคแล้วก็สบายใจนะครับรับงานนะครับก็ โทรมาสอบถามได้นะครับในโซนอีสานนะครับหรือสร้างปั๊มน้ำมัน ก็จะมีงานปั๊มด้วยนะครับ มีงานปั๊มน้ำมันอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับกำลังขึ้นโครง เดี๋ยวจะไปถ่ายรีวิวให้ชมนะครับว่า เราขึ้นโครง แบบไหนนะครับใช้เวลากี่วันเดี๋ยวรอรอชมนะครับ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศ ที่ร้านค้าให้ดูก่อนนะครับ วันที่หนึ่งมกรานะครับ เป็นวันดีนะครับปีหกแปดนะครับ เรื่องงามยามดีนะครับส่งของทั้งวันนะครับ เราไม่ได้หยุดเลยครับเมื่อวานก็ไม่ได้หยุดนะครับ ถึงจะหนักแค่ไหนเราก็ต้องตื่นมาค้าขายนะครับ อาชีพลูกชาวนาก็ต้องทำมาหากินนะครับ ดิ้นรนสู้กันไปนะครับแต่ละอาชีพนะครับ แตกต่างกันนะครับ โอ้เสียงแหบเสียงแหบเลยเมื่อคืนก็เป็นนักร้องนะครับ ตกกลางวันมาก็เป็นพ่อค้านะครับเหมือนเดิมนะครับ ได้ตัวไหนก็เอาตัวนั้น นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน อาจเจอกันใหม่คลิปนี้เอ้ยคลิปหน้า นะครับเราเจอกัน อ่ารีวิวทำปั๊มน้ำมันนะครับว่าจะ แบบไหนทำไมถึง อ่า ทำได้อ่ามันมีหลายอย่างนะครับในการทำปั๊ม ครับ โอเคนะครับลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยครับฟาร์มเจริญทรัพย์สวัสดีครับ